สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบหก สตางค์ ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ราคาครั้งที่หนึ่ง ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ